เรื่องย่อแสนรักทางช่องสามตอนที่ยี่สิบเอ็ด รณกรพาตำรวจมารวบตัวฉัตรและโฉมฉวี จนฉัตรถูกวิสามัญแต่โฉมฉวีก็หนีรอดไปได้โฉมฉวีแค้นหนักที่รู้ว่าทองที่ขโมยมาเป็นของปลอม บัญชาให้เพชรไว้เป็นของขวัญงานแต่งงานของรณกร เหมยได้เห็นสร้อยเพชรที่รณกรเอามาให้ช่วยเลือก จึงจำได้ทันทีว่ามาจากร้านของรัก ดวงพรเปิดฉากตบตีกับหงหยกที่ร้านเพชรในจังหวัดอย่างไม่ห่วงภาพ รณกรเอาการ์ดแต่งงานมาให้ และได้เคลียร์ใจกับทั้งรักและรวี วันแต่งงานของรณกร รวีเอารถไปรับรักและชวนมางานด้วยกัน เพื่ออยากจะพูดคุยความในใจที่เตี่ยสั่งเสียไว้ ทางด้านโฉมฉวีก็แฝงตัวมาในงานแต่งงานของของรณกร เมื่อความแค้นต้องชำระ อย่าปล่อยทุกคนในบ้านตรงพาณิชย์ได้สงบสุข โฉมฉวีจะเป็นคนจัดการเอง